ปี 70 ปี
น้ำแข็งนี่
โอ้เยอะไอ้ตังค์เขาขึ้นมา
แค่จีบว่าตูดจีบนะ
เอามันดอกขาเลยไงหยิบใส่ก็หยิบใส่รถไปเลยกระทงอ่ะใส่เรือน่ะ
ถ้าไม่ใส่นมสลึงนึงใส่นม50 ตังค์
เนี่ย
เนี่ย
หยิบใส่เรือไหม
ทำไมเอาไม้บรรทัดแย่ออกแน่นี่ไม่ได้ทำอะไรพักไม่มีครับ
เออ
20 บาทไหม
โอ
ไม้บรรทัดเสียบตะแคงปุ๊บไหล
้
แม่ว่าจะได้สลึงนี่
เอ๊ะแก่แล้วไงนี่
โอ้น้ำตาก็เรา
แก่กันแล้วเราความหลังกัน
ความหลังนะอาจารย์มันเดินหน้าไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ นึกถึงหลังๆเนาะ
ร้อยเลยอะ
อะไรอะ ฮะ
ไปข้างหน้า
ร้อยเลยอะ
โอ้ยมันยากเย็นขนาดไหนคิด
นี่สร้างอะไรเราไม่ได้มีขึ้นจะทำซะแล้วอ่ะ
ครับ
ที่จำได้เพราะ
ร้อยตังค์นะ
ลดแล้วลดแล้ว
ความยากเย็นนะไม่ใช่ความสบาย
สองคนร้อยกว่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
ดึงเชือกดิดึงเชือกมันดิ
พี่เดช ถ้าผมมีตังค์ถ้าไม่ใช่ของนะผมจะคุยให้นั่นน่ะ
โดนดึงเชือกเข้าดึงเชือกเข้ามันจะได้เข้ามาหา
ง่าย
บันเทิงอ่ะ เขียนชุดเดียวกันนั่นน่ะ
ใครอะ
บันเทิงอ่ะ
อ๋อเชิงทางพักดีเหรอ
เออ เขียนห้องเดียวกันเลยเนี่ย
ก็เอาตังค์แค่ป.7 เนี่ย
เลยแบบ ความวัด
เรื่องไหนมันได้คุยกัน
พอจบป.4 ก็ช่วงใครจะเรียนต่อป.5
แล้วโรงเรียนแต่ก่อนมันไม่อยู่โรงเรียนโอ้โหในเมืองนู้น
เรียนถึงป.7 เอง
7ต้องขึ้นรถอ่ะ
ทีนี้ที่บ้านมันมี
วัยรุ่น
เหยียดมุกก็เลยเรียนขึ้นก็ได้เลย
วัยรุ่นผมไอ้ของออกแล้วมันไม่มีปอเจ็ดอ่ะ
โรงเรียนมีจบแค่ป .5 ป.6
ยังมีอีกเปล่านะเทศ
มีโรงเรียนเดียวกับเรือ
ป.6 เรียนไม่จบเลยจบแค่ป.5 แต่ป.5 เก่งกว่าพวกจบม.3 อีก
นี่ก็มี
รู้จักพัฒนานะ
อ้าว โอ้ ติดเลยว่ะ
เรามาไปไม่ได้คิดว่าเรามาไปที่เมื่อไหร่หมอเยอะอยู่อ่ะ
เอาไปตรงนู้นแก้วไหนตั้งกล้องมาที่มีกล้องอ่ะ
แล้วเหรอ
โอ้ กล่องตายติดไปหมดแล้ว
อะไรนะ
ร้องเพลงในนี้พายเรือ
ถ้าคนพายเรือไม่เป็นได้ล่มนะเนี่ยเนาะ
ตามกระแตเลย
เออวนด้วยนะเนาะ
พายเรือแล้วติดแล้วนะ กระปะ โป่ง หายากนะกระปะโป่งอ่ะ
เรือท่านะ
ดูกระทะไม่ได้ขายยากอะ
พายไปรับ ขาเลย
ไม่กระทะขาย
เขาพายแข่งกันพาย
ขายขายขาย
ถ้าผ่านตะวันก็ผ่านไปสักปี
สองมือลงสองข้างกันเนาะ แล้วก็ในก็ท่าแล้วสองมือลงสองข้าง
ไปโค้ง
ไอ้โป่งก็เป็นไอ้โป่งอ่ะเปิดโป่งอ่ะ
เด็กพิจิตรอะ
ต้องสร้างความสมดุลให้ได้นะ
ผมก็พายเป็นตอนเล็กๆอะ
เนี่ยเด็กที่ไหวเป็นบ่าวกระตา
พอเรือขับเป็นเมื่อก่อนผมขับอยู่ไอ้เนี่ยท่าเรือขาว
ตรงนี้แต่แล้วอ่ะ
ข้าม
มาเป็นอยู่เมื่อกี้เสียแล้วหัว
ตลาด สถานีรถไฟพิจิตรอ่ะ
หัวไปเมื่อไหร่
เดี๋ยวเอา
อำเภออะไร
หน้า
อ้าว ผมอำเภอเดียวกันเนี่ย
บนเชือกบน
เดี๋ยวนี้มันก็
มาจากพิจิตรเนี่ย
ทีละ
หลังนก
ผมอยู่ลังนกไง
หลังนกต้นตระกูลผมก็บ้านเกิดเลยของโนน หลังนกเราเทพหอมอะไรนะเครือญาติกับแม่
แม่เนี่ยใครโดดไปแล้ว
มาจากพิจิตรพอไรน้ำท่วม
หนีน้ำท่วม
หนีน้ำท่วมมาใช่ไหม
สมัยก่อนนะความเจริญ
ฮะ
มันจะมีตรงไหนวะเนี่ย
มาจาก มาขึ้นป.2ที่นี่8 ขวบ มาขึ้นป.2ที่ลานกระบือเนี่ย
มาน้ำไม่ไหล
อยู่ของโนนน่ะพ่
ตอนอยู่ป .1 ที่นู่นมา
อมีนา100 ไร่อ่ะซื้อไว้ไร่ละบาทที่ไอ้ วัดดงชาละวัน
โอ้ไทยไม่ได้ไทยน้ำท่วมมาทำปลา
ก็ แล้วของโนน
สอง
ก็รวบยำไปที่อยู่
แถวบ้านก็ ผม แถวบ้านก็พอ
เข้าไปทางไอ้
หน้าน้ำลดอ่ะ เข้าป่านไปแล้วไป
บ้านอะไรนะ
ทางตลาด
อะไรนะจระเข้หอม
ไปทางตลาด
เราเทพหอมรังนก
ไปย่าง
มาทะลุนกกอนี่ได้
แถวนั้นมีป่า
ไปทางนกกอวังทับทิมนั่นแหละ
ทางตลาดอะ แต่ก่อนก็เคยแลกกันนะเนาะ
เนี่ยเคยญาติที่อยู่ตั้งแต่รังนก เราเทพหอม
แม่ขาเข้าป่านไปแล้ว
ของโนนบ้านใหม่ดงนกยูง แล้วก็แถว
ติดหลักตังค์หมดแล้วมั้งนี่
บ้านใหม่แล้ว
ร่างกายที่ร้อนไม่ได้เรื่องหรือว่า
พอที่นั่นลอยกระทงที่ระยองอะ ปลา พอแล้วปล่อยมือแล้วเด็กกวาด
นาสมัยก่อนก็เห็นความเจริญขึ้นอ่ะ
มันเอาแต่ตังในกระทงอะ
คุณก็มีราคาละเริ่มมีราคาละเริ่มหนีเข้าป่าต่อ
ผมก็ไม่ได้ผมว่า เอาไปกลมผักนี่แหละ
สัก 100 ไร่
หมดแล้วไหมนี่
เป็นขายให้ของโน้น
นั่น
100 ไร่
นั่นไปนอนแล้ว
อ๋อ
ไร่ละ 200 อ้าวขยับ
ให้แม่จะขึ้นอยู่แล้ววะ
เดี๋ยวเอา
มาอยู่สี่แยกหกขุนคนทาง
อย่างนี้ดีกว่าว่า
หาปาก
ละ 50
เอาไป
คุณว่า
ไร่
เรือ โลตัสนะเปลี่ยนมันน่ะแฮะ
พอน้ำเปลี่ยนน้ำอะไรก็ขยับเรื่อยเข้าป่าเรื่อย แล้วก็ข้ามฝั่งมานี่เลย
หนีความเจริญเนี่ย
มันอยู่หนองขาวไอ้บึงบัวเนี่ย
บัวเนี่ยนะบึงบัว ไอ้
ไปมามัน
หนองช้างบึงบัวเนี่ยนะ
เรือไม่เท่าเก่าแล้วครับ
จาก100 ไร่เหลือ50 ไร่จาก50 ไร่เหลือ30 ไร่
นู่นยังอยู่ตรงโน้นปลาปลายไม่มาก
ทีนี้มันเข้าเขตตัวเอง
คิดโคนคิด เลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ ตอนขนขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆ
ไว้ก่อน